สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวบ้านดุงพา
แล้วก็เลี้ยงเดี่ยวด้วยนะครับเข้าไป
พามาเที่ยวคำชะโนดครับ
ของไหว้นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมของไหว้ท่านนะครับท่านสึกมาแล้วท่านต้องเอาไปด้วยนะครับ
ก่อนอื่นนะครับเราต้องเข้า เข้ามามาเอาบัตรคิวกันครับ
ของไหว้บายสีบาโกบุรีนะครับ
อยู่จุดคัดกรองนะครับบัตรคิว
สแกนตรงนี้แล้วจะเป็นพื้นที่ปลอดโล่งนะครับมีช่องว่างให้ท่านกว้างนะครับ
ก่อนอื่นเราต้องมาบัตรคิวกันครับ
แถวตอนเรียงเดี่ยวเว้นระยะ
อันนี้ครับ อันนี้นักท่องเที่ยวนะครับ
ไม่เกินพันแปดร้อยห้าสิบนะครับ
มาครับเดินมาเลยครับเดินมาแล้วบัตรคิวฝั่งตรงนี้นี่นี่นี่ฝั่งตรงนี้เร็วเร็ว
นี่ครับ
มามามา
นี่เขาเจ้าเสียให้บัตรคิวอยู่นี่ครับอยู่โต๊ะนี่ครับ
รับบัตรคิวรับบัตรคิวแล้วก็ค่อยไปหาที่นั่งนะครับ
แล้วมีเจ้าหน้าที่ให้
เราไม่ให้แสดงบัตรแล้วท่านรับบัตรคิวแล้วก็ไปหาที่นั่งเลยนะครับรับบัตรคิวแล้วไปหาที่นั่งเลย
ให้เบิ้งอยู่นี่ครับ แล้วก็นั่ง นั่งรอด้วยครับ นั่งรอ
เดี๋ยวมันจะไม่ทันเขาแล้ว
นั่งรอเลยทีเนี้ย อ่ะครับตอนนี้ ได้ข่าวแล้วครับ
พาไปยังไง
<laughs>
ไปขอให้เรียนเก่งก็ยังไงเนี่ย
เลี่ยนให้ให้ให้ดื้อหน่อยลงครับ <laughs> อ่ะถ่ายถ่ายถ่าย ถ่ายก่อนเด็กๆมาเที่ยวคำชะโนดครับ อ่ะเดินเดินเดิน เดินเรียงแถวตามกันไปแล้วลูก ไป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 เร็ว เขามานี่ต้องใส่ผ้าปิดจมูกด้วยครับผู้ใดพอมีผ้าปิดจมูกเพื่อนบ่ให้เขาแล้วก็เขา อ่าจุดจุดคัดกรองไอ้สแกนอุณหภูมิของเขาครับอยู่คล้ายๆเป็นจอ ไอ้สแกนโดยกล้องอัตโนมัติครับผ่านผ่านจอทีวีนะครับเนาะ จอมอนิเตอร์ อันนี้ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศให้ดู <laughs> สวัสดีครับอันนี้นักท่องเที่ยวนะครับ <laughs> เดี๋ยวมารวมตัวกันก่อนเนาะ ไอเดี๋ยวไปเห็นหน้าเบาบันดุง <laughs> บายสี บายสีก็ซื้อมาครับ เบาบันดุงไม่ได้ถืออยู่ใส่บุนี่ อยู่กับ <laughs> บายสีของเบาบันดุงกับมี่ครับแต่แต่ว่าไม่ได้ถือมาให้หลานถือให้ข้าจะถือกล้อง เด็กมึนหลายครับ อ่ะเดินเดินเดินไปลูก เดินไปเข้าได้หรือยัง อ่ะเบิงเบิงเบิงครับดู ก้อนสีเขาคำชะโนดนะครับเนาะ ปะเทือปะเทือคนบ่เห็นก็เลยอธิบายให้ฟังเนาะครับเนาะคันผู้ใดอยู่แถวบันดุงกะบ่เป็นหยังแต่ว่าอ่า เอ้ย โดนโดนคอลูกแล้วเนี่ยเดิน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 ไปเร็วๆตามพี่เข้าไป อันนี้ทางเข้านะครับ ทางเข้า นี่ครับ ต้องไปถอดรองเท้าตั้งแต่ไกลๆอยู่ครับ เอ้ยบัตรคิวผมอยู่ใส่นอกบัตรนี่เนาะ อันนี้อ่ะครับ นี่ครับอันนี้ก่อนจะเข้านะครับต้องมีบัตรคิวบัตรคิวนะครับเขาจะวางไว้ตรงนี้ มาน้ำกันแล้วครับไปเลยไปเลยไปเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันอัง เดี๋ยวมันอัง นี่ครับเขามาสิเป็นบรรยากาศเย็นๆนะครับเด้อ <laughs> ลมเย็นมาก เดี๋ยวป๊าป๊าไปถ่ายให้ก่อนข้างหน้านะ แลนแลนก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินดิเดี๋ยวป๊าป๊าเดินเดี๋ยวป๊าป๊าถ่ายให้ก่อน
ปลานะชิมมันจะออกมาไหม
เอ้ย
เอาปลา
ไอ้มึน
ปลานะชิมมันจะออกมาไหม
นาคีจะออกมาไหมนี่ไงอยู่นี่ไงลูก
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาหาป๊าป๊านะชิมมันจะออกมาไหม
เอาเดินเดินเดินเร็ว
เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนเคยมา
เหมือนเคยมาแล้วเหรอ
แต่รัดเจียวสิ
ก็มาบ่อยแล้วไง โอ้ย ได้อธิบายไปเนาะได้บรรยายไปเนาะแบบนี้เนาะ ผู้บรรยาย อ่ะ ให้เบิงเบิงเบิงวิวครับ น้องไหน น้องไหนอย่าเดินไปก่อนดิรอก่อนดิลูก
รอให้หลงไม่รอคิวสิ ไปรอรอเดี๋ยวป๊าป๊า
นี่ครับ บรรยากาศเนาะ เอาบรรยากาศ เอาบรรยากาศมาให้ดูครับ เพิ่นสิกั้นไว้แล้วไอ้สองฝั่งอันนี้เพิ่งเห็นนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มาโดนหลายเดือนแล้ว อ๋อไปไปก่อนเลยครับ ก่อนเขานะครับต้องต่อคิวไปสักการะนะครับไอ้อยู่อยู่อ่ะมาเลยครับ ครับผม
ผมไปเบิ่งสัตว์
ไม่มีสัตว์หรอกลูกมีแต่อะไรนะค้างคาว เอาคณะเด็กๆอยู่ตรงไหน <laughs> คณะบ่าวบ้านดุงอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงนี้
<laughs> อยู่ตรงนี้เหรอ
เออ
<laughs> อารายงานตัวหน่อยคณะบ่าวบ้านดุง เร็วๆมีแต่คนสวยๆวันนี้ปิดหน้ากากนะครับไม่ได้ไม่ได้เปิดหน้ากากให้ดู <laughs> ไอเข้ามาข้างในเนาะป้องกันไอไวรัสโคโรนา โคโรนาถูกแล้วเหรอไวรัสโควิดไอสองพันสิบเก้าเนาะ
ไปได้
ไปได้แล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวไอ ช่วงนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเข้าไปข้างในเดี๋ยวไอ้บ่าวบ้านดุงสิอธิบายให้ฟังต่อนะครับเด้อสิพากให้ฟังครับ
อย่าให้มานะ
อย่าให้ใครอย่าให้น้องไนท์มาเหรอ
อย่าให้ไว้มา
อ๋อ
เราคิดมันจะออกมาไหม
นาคีจะออกมาไหมต้องไปดูก่อนดิลูก
ดูเล็กดิ เราคิดจะออกมาไหม ทำพูดนะสิจะออกมาไหม
อันนี้
ป๊าป๊า
อันนี้ทางออกนะครับเด้อให้สำหรับไปคนที่ไปไหว้มาแล้วเนาะ ไปไหว้แล้วก็เสี่ยงโชคมาแล้วก็ต้องเดินสวนทางกัน น้องไหน เดี๋ยวก็ตกอีกนะ แล้วจับโยนทิ้งเลยอ่ะ นี่ ไอ้ไอ้วังนาคินคำชะโนดแล้วนะครับเด้ออันนี้เป็นต้น
ไปเหตุอ่ะ
ต้นชะโนดนะครับเนาะ
ป๊าป๊า
เดี๋ยวเบิ่งครับ
พุจี้ไปเหตุอ่ะ นี่
อันเนี้ยน้องไนท์แน่นอนเลยทำร่วงหรือเปล่า
ไม่
หืม
ไหนหน้าจอแตกไหม
เนี่ยครับ เข้ามา บรรยากาศอากาศสดชื่นมากเลยครับเย็นเย็นดีครับ
ป๊าป๊าหนูยัง เรา
ผู้ใดอยากได้เลขไออธิษฐานเอาในคลิปนี้เด้อครับ <laughs> เดี๋ยวบ่าวบ้านดุงเจนไป ไปปล่อยตอนแรง <laughs> หลังจากท้ายแล้ว <laughs> อันนี้ก็คือกำลังต่อคิวเข้าไปนะครับสักการะ สักการะหลวงปู่ หลวงหลวงพ่อศรีสุโธเฮานะครับแม่ย่าปทุมมานะครับ นี่ครับปลาสิเป็นปลาแบบนี้ครับ เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ นี่ครับ ต่อคิว สักการะ
เออ ดู
นี่ครับ อันนี้ก็สิประมาณนี้อันนี้ศาลนะครับศาลหลวงปู่นะครับ เอาต่อไปต่อไปลูก เนน้องเนทน้องเนทมานี่ มานี่ลูก
บดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
อันนี้กำลังกำลังนี่นะครับ
วิสุทธิเทวา
สุทธิเทวา
ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ช่วงนี้จะให้ลูกหลานที่นำเครื่องสักการะมายกขึ้นแล้วก็พนมมือตั้งจิต
เดี๋ยวอย่าจับดิ
ขอในช่วงนี้พร้อมกันทุกคนทุกคนเลย
อ่ะอธิษฐานครับสาธุขอให้
ช่วยเหลือให้พี่น้องได้อธิษฐานในช่วงนี้นะครับ
อันนี้เป็นช่วงอธิษฐานนะครับนะ อยากได้ยังก็อธิษฐานเอาเนาะ อันนี้บรรยากาศ
สาธุสาธุสาธุพ่อปู่เทวีพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุม
โอ้ยโอ้ย
ลูกหลานได้นำดอกไม้พวงมาลัยธูปเทียน
ไอ้ของบายสีกับพี่แบบนี้ครับ
เจ้าแม่
อย่าเพิ่งจับดิลูกกำลังนี่อยู่กำลังพูดอยู่เอาถือเอา ดอกไม้ธูปเทียน
ย่าได้โปรดเมตตาประทานพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หลังจากที่เฮาถวาย ถวายเอ ดอกไม้ธูปเทียนเพิ่นแล้วนะครับเนาะบายสีทุกอย่าง อันนี้ก็ สิพาเข้าไปเอตรง นะครับเป็นทางทางเดินเข้าไปเนาะ เป็นต้นต้นมะเดื่อยักษ์ บางคนก็มาเสี่ยงโชคอยู่อยู่อยู่นี่นำเนาะ มื้อนี้วุ่นวายนิดนึงเพราะว่าพา พาลูกหลานมาหลายคนแห้งครับ เต็มเลยมีแต่บักดื้อๆ เดี๋ยวทางบ่าวบ้านดุงสิเอ่อ สิพาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะถ่ายคลิปไปเทละเทละน้อย นะครับย่างต่อคิวเพื่อที่จะไปไอ้ต้นมะเดื่อยักษ์ ข้าเจ้าก็เฮ็ดสะพานเป็นไม้ครับ ไม้เข้ามาเฮ้ยอย่าอย่าผลักอย่าผลัก เดี๋ยวล้มใส่มันหนามเต็มเลยนะเนี่ย เดี๋ยวหอดแล้วครับ หอดต้นมะเดื่อยักษ์ละข้าเจ้ากะสิ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
โอ้ยจ้ะ นะครับ ออกไปทาง
นี่ครับ อันนี้เป็นต้นต้นมะเดื่อยักษ์นะครับเด้อ จะไปการไอ เดี๋ยวไปข้างหน้านะครับนะ เดี๋ยวไปข้างหน้า หนูเดินตามป๊าป๊ามา
อืม
เดินตามป๊าป๊ามาน้องไนท์ไปไหนอะ น้องไนท์ไปไหนแล้ว
ป๊าป๊าน้องเพชรรักหนู
เบิ่งเอาเด้อครับ นี่ครับ ตรง ต้นมะเดื่อยักษ์เนาะ นี่ครับ
โอนไปแล้ว
จะประมาณนี้ นี่ครับลม อธิษฐานเอาเด้อครับเด้อ ถ่ายคลิปให้ละ
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
จ๋า
น้องเพชรรักหนู
เออไม่เป็นไรลูกต่อคิวกันมาเลย อธิษฐานเด้อครับให้ปู่ย่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนาะ สาธุ ปู่ศรีสุโธ
เขาไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวอย่าพึ่งดิลูก
เออดิ
อย่าพึ่ง
โอ๊ย คนใช่
ทีมงานคำแก้วกับลำเจียกมาไหว้เอมาลำถวายหลวงปู่นะครับ อืมสวยมากเลยคำแก้วกับลำเจียกกับอะไรไว้อีกคนนึงอะ คนนึงชื่ออะไร
หนูเป็นเจ้าแม่นาค
อ๋อเจ้าแม่นาคอืมเจ้าแม่นาคเอาลำสวยๆเด้อ
เอาเป็นลำอันเป็นคำแก้ว
โอ้โห
คำแก้วน้องเนี่ย คำแก้วดิ
อันนี้เป็นคลิปปิดท้ายนะครับ คลิปปิดท้ายนางรำทั้งสามนางมีแม่นาคแม่นาคไปรายงานตัวก่อน โอ้โหแม่นาคสองมาแล้วอ่ะแม่นาคสาม
เออเป็นเจ้าแม่นาค
อาจจะแม่นาคเร็วๆลำก่อนจะแม่นาคเออลำ โอ้โห สวยมาก
พอแล้ว
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อครับเด้อ เอาบรรยากาศที่ว่ามาเที่ยวคำชะโนดมาฝากครับ
ป๊าป๊าอยากไปซื้อบาร์บี้
บ่ได้บ่ได้เปิดหน้ากากเพราะว่าเขาเจ้าก็ไอ้นี่เนาะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับไอ้
ป๊าป๊า
ป้องกันเชื้อโรคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อครับ
ป๊า ป๊าป๊า